สวัสดี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวบาร์บี้กันนะคะ หนูชื่อน้องไอซ์นะคะ อยู่ป สอง จะขึ้นป สาม แล้วค่ะ นี่ก็นี่ก็
คนอัดก็กลายเป็นคน
มาดูมาดูนี่
คนอัดเกมไมน์คราฟกลายมาเป็นคนอัดบาร์บี้
มาดูห้องนอนก่อนนะคะ ห้องนอนก็ อันนี้ชื่อลืมใส่เสื้อผ้ามันนะคะ
แม่เอาขวานออกไป
นี่ก็ชื่อเอลซ่านะคะตอนนี้ชื่อเอลซ่ากำลังนั่งอยู่
หน้าตาไม่ได้เหมือนเลย
เฮ้ย ออกไป นี่ก็ อันนี้ นี่ก็เป็นหมอนนะ ใช้ ใช้เตียงนอนเป็นโฟมนะคะ โฟมนิ่มมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นตุเต่า เต่าน่ารักไหมคะ เต่าเต่าเต่ากระรอก
มองไม่เห็น เอาขึ้นใหม่ เอาขึ้นใหม่ มองไม่เห็น
กระรอก
อย่าไป โอเค
กระรอก ทีวี ไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้คือโต๊ะค่ะ
ทีวีสวยมากเลย
นี่แขนนี่ค่ะ
จับจับไม่ถึงจับไม่ถึง อ่ะ ต่อไป ทำไมพัดลมอยู่ห่างไกลจังเลยคะ
นี่ก็ นี่ก็คือ
พัดลมอยู่หน้าเราถูกแขนบังอยู่ใน เดี๋ยวจิบ
เดี๋ยวค่อยเอา นี่ก็คือ นี่ก็คือ เป็นใครจะนอนตรงกลางก็ยืดขาได้
ที่รองเท้า
ที่รองเท้านะคะ นี่ก็เป็นโซฟาหมอนสามใบนะคะ
อาจจะมีการพูดผิดนิดนึง เพราะว่า
นี่ก็
น้องจะไม่ทันได้น้องพูดไม่ค่อยเก่ง
นี่ นี่ก็คือพัดลมนะคะ
มันอายกล้อง
พัดลมอยู่ไกลมากเลยที่เก็บตั้ง
ตากล้องตากล้องจะขึ้นป สี่แล้ว
นี่ก็เป็นที่
สักครู่ คนพี่คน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 พี่น้องกันจะจะทะเลาะกันไหมเนี่ย
นุ่มๆ ที่นุ่มๆนะคะ นุ่ม
โอ้ย
ๆ มากๆ นี่ก็ไม่มีอะไรนะคะ อุ้ย แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเขาหาของได้แต่เขาคงเอามาใส่เองแหละ ปิกาจู หาอะไรทำต่อ อ่า ตอนนี้ก็
นี่ก็เป็นชุดนะคะ เป็นที่วางชุด
อืม อืม
ข้างในไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวน่ากินกันไหม น่ากินกันไหม
น่าดูสิอะไร
อ่ะค่าจ้าง
ค่าจ้างค่าจ้างของคนตากล้อง
ไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะ ตามอันนี้คือร่มนะคะ
งับ
ขอขอขออภัยด้วยค่ะ
งับ เลยไม่ต้องถ่ายหน้าตาเขาหรอก
มาดูห้องน้ำกันเลยค่ะ
ต้องถ่าย อ่ะงั้นเขาจะไม่ถ่ายแต่เองต้องพูดสวัสดีนะ แยกแป๊บ
นี่ก็คือ
เอ้ยกินแป๊บ อัดคลิปมันอยากกิน
นี่ก็คือกระจกนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ นี่กระจกกระจกนะ กระจกน่ารักไหมกระจก กระจก ติดไว้ตรงนี้ นี่ก็คือโหไม่ต้องไม่ต้องรีวิว นี่คือหัวใจนะคะ หัวใจ
เป็นที่เอาไว้นั่งในห้องน้ำนะ
นี่คือ
อย่าสงสัยว่าคืออะไรกันแน่
อ่างล้างหน้า เอ้ย อ่างล้างหน้านะคะ
นึกว่าที่ใส่สบู่
นี่ก็ที่ใส่สบู่เดี๋ยวหยิบมาให้ดู นี่คือ
ไหนวะ
ไม่ลงนะ ฮะ
อ่ะ อันนี้ขอข้ามนะคะ
ไม่ลง
ลง
ไม่ลง
ทะเลาะกันอีกแล้ว ลง
อันนี้คือสบู่ ยาสระผม สบู่ อุ้ย หล่นไปหน่อยนะคะ
<laughs> ถ้าเก็บได้นี่จบกันเลยนะ
นี่ยายาสระผมเราทำไม่ค่อยเป็นนะคะ
เขาทำไม่เก่งก็ช่วยฝากกดไลค์ให้เขาหน่อยนะคะ เขาอายกล้องมากเลยค่ะ
มาดูห้องครัวกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นม้าที่เฝ้าห้องครัวนะคะ เขาจะหากินตามอาศัยนะคะ
โอ้ย
นี่ก็คือโต๊ะนั่งนะคะ โต๊ะนั่ง โต๊ะนั่ง นี่ก็คือที่วางอาหาร
ข้างในมีของ
ฮะ มาม่าเหรอ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแอบหันไปมองหน้าตาคุณพี่ก่อน
แป๊บนึงนะคะขอนึกมาม่ากันค่ะ แกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานพี่เฟิร์ส นี่ก็คือ
ความจริงมาอยู่ที่บ้าน
นี่ก็คือตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ารักไหมคะ นี่ น่ารักนะ
เอามาให้ตัวนี้ก่อน นี่ เอลซ่าก่อน
นี่ก็ เป็นฝานะคะข้างใน
เป็นที่กดน้ำ
นี่ที่กดน้ำนะคะ
เข้าใจกันนะ มีเค้กปิดด้วย เป็นไงล่ะ นั่นเค้กนะที่เห็นเป็นฝาปิดเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็ คือตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเอาอาหารออกมาให้ดู
อาหารมันออกยากๆ อาจจะได้ยินเสียงดังนะคะ
ยากจ้ะ
อาจจะมีมือตากล้องเขาไปติดเพราะว่าเป็นผู้หญิงถือกล้องไม่นิ่ง
ขออภัยด้วยค่ะ
ระหว่างรอเราก็แอบเล่น
อาหารมันออกได้ด้วยค่ะ อาหารน่ะ
ก่อนเป็นยางลบนะคะ อย่าเข้าใจผิด
ใช่ค่ะ มันเป็นยางลบ เป็นพิซซ่า กระโจก
เอ๊ะ โจ๊กนะคะ
เออ
โจ๊ก
โจ๊ก แล้วก็อันนี้ ขนมปังแซนด์วิช
ใช่ พูดยากพูดจริง เราแอบมาส่องในบ้านเขากัน รู้สึกเหมือนเขาจะไม่ได้รีวิว
มาดู
รีวิวร่มนะคะ
เลยค่ะ
ร่มเขานี่อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ
นี่ก็คือ น้ำนะคะอุ้ยขวดน้ำค่ะ
น้ำแดงด้วย ฝาหายด้วย เป็นไงล่ะ มหัศจรรย์มากน้ำไม่หก
นี่ก็ นมนะคะ คือตู้เย็น
เป็นตู้เย็นแล้วก็ที่อบ
เป็นที่ปั่นแล้วที่อบ
ครึ่งตู้เย็นครึ่งที่อบ
มีตู้เย็นอีกหนึ่งอันนะคะ
อ่าไปดู
แค่นี้ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ
อาจะติด
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กล้อง เดี๋ยวรอคนพี่มานะ เดี๋ยวอัพคลิปก่อนนะ
อย่าพึ่ง มา มาเล่นก่อน มาเล่นก่อน มาเล่น
อ่ะคนน้องเขาบอกว่าขอเล่นก่อนที่จะไปเล่นกับคนพี่นะคะ
โอ้ อยู่คนเดียวซะด้วย ไปดีกว่า เดินดีกว่า เดินดีกว่าโอ้
ตากล้องเมื่อยเมื่อย
ย โอ้ย เบื่อจังเลย อยู่คนเดียว ไปหาอะไรกินดีกว่า ว้าย พี่เกียจใส่ออก เออลืมปิด
กล้องไม่ค่อยนิ่ง
จิบจิบออกก่อน เปิดประตูติ้ง
โมฟังคำนี้นุ่นไปไม่
หืม
โอ้ยอาบน้ำก่อนทำไมฉันต้องอาบน้ำด้วยเนี่ยโอ้
ได้แล้ว
เฮ้ยพอดีอาจจะมีเสียงขัดข้องนะ
ย โอ้
เพราะว่าเพื่อนมาไม่ได้
ย
ไอไปหาถ้วยเอง
นี่ก็โอ้โหพี่เฟิร์สช่วยหน่อย
อุ้ยแกงเขียวหวานเครื่องนี้
จะทะเลาะจะทะเลาะกันแล้วจะทะเลาะกันแล้ว อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเพราะ
โอ้ยขอแปรงฟันก่อนนะคะ
สองพี่น้องคู่นี้ไม่ค่อย ไม่เข้ากันไม่ค่อยดี
ไอโมอย่าพูดอย่างนั้นสิ
นั่นไงเห็นไหมคะ เสียงออกแล้วค่ะ ดังไอเลยนะคะอาจจะมีคำหยาบ
เข้าใจไหมหา
อาจจะมีคำหยาบทุกคนก็ช่วยอยากช่วยฝากกดไลค์มันด้วย
แค่พูดเล่นๆนะคะ
ความจริงนี่ไม่ได้พูดเล่นเลยนะ โอ๊ย
โอ้ยแป๊บนึงค่ะขออภัยด้วยนะคะ
เขาเล่นไม่ถนัดค่ะเขาเล่นไม่ถนัด ไม่เคยให้อัดอัด เวลาเขาอัดเขาก็เล่นของดิฉัน
นี่ก็ อาบน้ำเสร็จแล้วแปรงฟันดีกว่าล้างหน้า แม่
เสียงดังกองแกงกองแกงพอเอาจานเหล็บมา
เสร็จแล้ว อ้ายสระผมก่อนชื่อ
เป็นไงเราได้ยินไหม
โมแล้วสระผมแล้วนะสระผมคือ ถูสบู่ นี่สบู่ เสร็จแล้ว ราดน้ำก่อน ชุบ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 
แอบชะโงกไปดูบ้านข้างหลัง
เสร็จแล้ว
ขนมใครก็ไม่
เสร็จแล้วนี่ก็โอ้ยไม่มีอะไรกินเลยไปดีกว่าเข้าห้องนอนแล้ว
ต่อไปเมื่อถึงตากูไว้ไอ้จะได้ไม่ทำเอง
ขอ ถ้าถ้าไม่ดียังไงโอ้โหมันมองหน้าเราสิ ถ้าถ้าไม่ดียังไงขอ ขอโทษด้วยนะคะบ๊ายบาย
อามาทำเอง
อ่ะแล้วกลับไปที่คนผู้ใหญ่
มัน ไม่ต้องถ่ายหน้า
กลับมา
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเฟิร์นนะคะวันนี้จะมารีวิวบ้านบาร์บี้กันนะคะ
หลังเล็ก
อยู่ปออะไรเหรอครับคุณเฟิร์ส
อยู่ป สามกำลังจะขึ้นป สี่แล้วค่ะถามทำไมคะ
เหรอคะ เอาถ้าไม่ถามจะโชว์ได้ค่ะ
เอออันนี้เป็นห้องนอนนะคะอันนี้เป็นห้องนอนนี้เป็นเตียงนอนนุ่มๆอันนี้เป็นทหาร
อายกล้องอายกล้อง
อุ้ย
อันนี้เป็นไฟเปิดปิดได้นะอันนี้เป็นเพื่อนของตุ๊กตาเรา
เปิดให้ดูเลย
อ่ะอันนี้เป็นเพื่อนของตุ๊กตาอันนี้เป็น ตัวตั้งนี่แหละ อันนี้เป็นกล่องนะคะเก็บของได้ เนี่ยค่ะ
ตุ๊กตาเขาแอบหักมีการหักขาได้ด้วยนะคะ
มีตุ๊กตาหนึ่งร้อยบาทด้วยนะคะ
อาจจะไม่รู้ว่าตัวไหนเพราะว่ามีสองตัว อาจจะไม่รู้กัน
นี่มันแพงมากเลยนะคะ
ไม่ได้แพงเลยค่ะไปโดกล่องโทรศัพท์บ้านฉันมาใช้นะคะ
โอ้
อยู่บ้านเดียวกันค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นตุ๊กตานะคะ ชื่อ เออชื่อไม้นะคะ
อาจจะมีน้องเขาว่าขัดจังหวะ น้องดำของเรา
ควายนะคะ ชื่อควายค่ะ
อาจจะมีคำหยาบติดเข้ามาเพราะน้องดำของเรา
อ่ะนี่นะคะ
ไม่ค่อยคุ้นเคยกับพี่
เดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บเดียว
อย่ามา
เดี๋ยวจับสัตว์ขึ้นมาดู
ให้มันดู
ดูสิมันน่ารักมากเลย
อันนี้เป็นสัตว์นะคะ
ชื่อช้าง
แล้วอันนี้เป็นอาหารนี่เป็นน้ำส้ม
โหไม่มีอาหารเลย
นี่เป็นน้ำสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นเค้ก
คนน้องไปหยิบอาหารมาให้
ให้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 
จิวก่อนค่ะ
นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่ใช่ซุปนะคะ มันเป็นซุปไม่ได้มีมาร์เก็ต
อันนี้ นี่
สับปะรด
สับปะรดนะคะ อันนี้เป็น ของตกแต่งบ้าน
เร็วจังเลย
อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าเดินทางด้วย นี่เป็นรถแล้วก็นี่เป็นตู้เสื้อผ้า
จะเห็นหน้าก็แล้วตอนเนี้ยเขาอายกล้องเขาไม่อยากให้ใครเห็นหน้ากลับมารีวิวตุ๊กตาที่หักขาได้กัน
อ่า
อาจจะมองไม่เห็น
นี่นะคะเป็นตุ๊กตาหักขาได้ด้วยดูนี่นะ อืมเห็นไหม
มองไม่ค่อยเห็น นั่นเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
เข่าไม่เท่ากันละเอามานี่มา อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าคนถือ กล้องมาเป็นคนถือ
คน ไปทำมาม่าดิ
นี่นะ อาจจะดูนะ ดูการดัดของมันนะ อาดัดขามันจะตรงใช่ไหมล่ะเราจะดัดให้ขามันงอกัน อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าตากล้องให้ดูไม่ได้ อ่ะดูดูดูขาไม่เท่ากันแล้ว เห็นไหม เห็นไหมหักได้หรือยัง
โมขออภัยด้วยดิ
อาจจะขออภัยเพราะว่า คนถ่ายคนหนึ่งเขาเหนือกเหนื่อย เราจะมาดูกันว่าแขนจะหักได้ป่ะ แขนหักว่าได้นะคะ ถ้าหักได้ก็ดีนะ ได้ยินเสียงกันในกล้องไหม อ่ะ เอาคืนเขาก่อน
วางไว้
สักครู่จัดบ้านไม่สวยเขาขอจัดกลับก่อน
ไม่ต้องวาง
จะ
เอาออกมาเลยเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่
นั่งนี่
บอกว่าพี่ทิ้งขยะแล้วนะ
เราไม่ใช่คนถือกล้องกันค่ะ
ขอบคุณนาย
ผมจะสวยมากเลยจ้ะมีใครรู้บ้างไหมแต่ทำไมหน้าตาฉันดูดำๆหน้าตาเธอนี่มองไม่เห็นเลยนะ หันมามองกล้องหน่อย อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าเพราะว่า ไม่ให้เห็นหน้านะ ปิดตาปิดตา ตาไม่ค่อยสวย
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะให้น้องเขานอนนะคะ
อีกตัวหนึ่งนั่งปาติ
วันนี้ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าไงกดไลค์กันด้วยนะคะ
โอ้ย ไป